อยากได้ตะเพียนสั้น อ้าวสวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ที่รอการตักปลาข้างกระชังทุกๆท่านนะครับ ครับช่วงนี้ห่างหายไปหลายวันนะครับสองสามวันนะครับพอดี เอ่อช่วงนี้นะครับหลายพื้นที่เกิดอุทกภัยนะครับแล้วก็น้ำที่มันมาน้ำหลากมารอบนี้น้ำไม่ค่อยดีครับปลาหายหมดเลยพวกปลาธรรมชาติไม่เหลือเลยนะครับ เหลือน้อยมากบางตามา วันนี้เรามาลองดูกันนะครับหลังจากที่น้ำหลากมารอบนี้นะครับจึงจะพอมีตัวให้เราตักไปทำกับข้าวกันบ้างหรือเปล่านะครับมาลุ้นไปด้วยกันครับผม สิ่งที่ผมลุ้นนะ พวกปลาตะเพียนนะปลาตะเพียนมันหายหมดเลย หายไปสามวันวันนี้มาลุ้นกันนะครับ อยากได้ตะเพียนสั้น โอ
โอ้
มันกลับ้มาแล้ว นับหายไปหลายวันนะครับวันนี้เริ่มกลับมานะครับเริ่มมีตัว
โอ้
ครับถึงจะไม่มากนะครับแต่เริ่มกลับมาแล้วน้ำเริ่มน่าจะดีเริ่มดีขึ้น โอ้โหสังกวาดใหญ่มากเลย โอ้ยมันเริ่มเลย ไซส์ใหญ่ เอาโอเคเดี๋ยวมาตักใหม่นะครับ มาลุ้นกันวันนี้ได้เยอะไหม รอบสองตักท้ายน้ำมาดูจะมีตัวหรือเปล่า เอาแอบตักปลาท้ายน้ำกัน
โอ้
โอ้โห
โห Amazing
โอ้ยมีตัวสั้นไหมเนี่ย
มีป่ะ
สั้นไหมวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหแอบตักปลาท้ายน้ำนะ
อืม
ตัวเล็กๆปล่อยตัวเล็กๆมั้งไหม
ตัวเล็กปล่อยเลย
ไปไปตามเพื่อนมา
เออ
ตามเพื่อนมา เอาแต่ตัวใหญ่ๆโอเคแอบตักท้ายน้ำนะครับผม